สวัสดีครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่คลิปขอเน้นๆนะครับ เรื่อง DPP โฟร์ Inhibitor นะครับ ในคนไข้เบาหวานชนิดที่ สอง จาก UpToDate กันต่อนะครับผม ก็คลิปที่แล้วเนี่ย คุยเรื่องพื้นฐานไปแล้วนะครับเนาะ ทีนี้จะมาเข้าเรื่องตัวยาตัวนี้จริงๆสักทีนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะบอกก่อนแล้วกันนะครับว่า UpToDate เนี่ย นะครับสมมติเรา search เข้าไปเนี่ยอย่างของผมเนี่ย search ว่า DPP โฟร์ Inhibitor ใช่ไหมครับเนาะอันนี้ก็เป็นหัวข้อที่ขึ้นมานะครับ ก็ตรงมุมซ้ายเนี่ยเขาจะมีนะครับ ถ้าใครไม่ได้ปิดไว้อย่างเงี้ยนะครับนะเนี่ยอันนี้คือปิดไว้นะถ้าคลิกตรงนี้นะครับ ที่มุมซ้ายบนเนี่ยอันนี้ก็เปิดนะครับเขาก็จะเขาดีนะครับเขาทำนี้เขาก็จะแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆเนาะว่าเราอยากจะดูหัวข้อไหนอะไรยังไงนะครับเนาะโอเคอันนี้คลิกไปที่ intro นะครับ ทีนี้นะครับ <coughs> ก็แต่เวลาคุยเนี่ยนะครับ ถ้าจะคุยให้มันง่ายเนาะนะครับ ผมพอคลิปเราที่ขอเน้นๆนะครับมันก็น่าจะจำง่ายๆหน่อยนะครับ จะผมจะเริ่มคุยไม่จะไม่ไล่อย่างเงี้ยครับ ผมจะเริ่มคุยจาก summary and recommendation นะครับ เพราะมันเป็นส่วนสรุปแล้วนะครับ ผมมันก็อ่านง่ายดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็จะไม่สอนจากในนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเนี่ยเวลาไฮไลท์ผมก็ได้แค่สีเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะไปสอนในไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แบบคลิปแรกอะนะครับ ผมที่เป็น guideline เบาหวานของประเทศไทยนะครับเนาะเพราะอันนี้อย่างที่บอกนะครับเนี่ยไฮไลท์สีเดียวก็น่าเบื่อนะครับเนาะเห็นหลายสีมันก็มันก็ดูชัดนะครับอ่ะไปกันเลยนะครับ ก็อ่ะอันนี้ไฟล์เดิมใช่ไหมครับอ่ะไอ้โทษครับ เดี๋ยวหลายคนงงนี่นี่อันนี้ไฟล์เบาหวาน guideline เบาหวานประเทศเราครับ อ่า อันนี้ของ UpToDate นะครับ บอกให้ก่อนครับ ก็อันนี้คือผมเซฟเนี่ยเซฟอันนี้นะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาเหมือนกันทุกประการนะครับ ทีนี้เราเริ่มตรงสรุปใช่ไหมครับ summary and recommendation นะครับ ก็อันนี้จะเห็นน้องๆ นสพคนไหนที่ดูจะเห็นว่าผมไฮไลท์เอาไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีประโยชน์ครับ ก็คือว่าน้องที่ดูคลิปแล้วเนี่ย ดูคลิปพี่แล้วเนี่ย ไปไฮไลท์ตามได้เลยนะไปอ่านตามได้เลยนะครับเนาะเหมือนพี่อ่านพร้อมไฮไลท์ให้นะครับ ผมย่อยให้เสร็จสรรพนะครับ น้องก็รับความรู้ไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สรุปนะครับส่วนสรุปนะครับ อันแรกเขาก็บอกกลไกนะครับว่าไอ้ DPP โฟร์ inhibitor เนี่ยมันก็ตามชื่อมันแล้วครับ ก็ไปยับยั้งเอนไซม์ที่ชื่อว่า DPP โฟร์ นะครับผมไอเอนไซม์เป็นโอ้โหถ้า ผมจะพูดอย่างนี้แล้วกัน คือถ้าจะอันนี้เขาจะพูดถึงกลไกนะครับ หรือ mechanism ของยานะครับ คือถ้าจะไล่ mechanism อ่ะมันจะต้องถ้าใครเรียน biochem มาแล้ว แล้วพอจำได้จะนึกออกครับ มันจะต้องมีวาดเป็นลูกศรเป็น flow อะไรเงี้ยใช่ไหมมีรูปอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็มันก็จำยากอะนะครับผมเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่ผมขอสรุปนะ สรุปแบบกลางอากาศตรงนี้เลยนะครับ ว่าคือในร่างกายเนี่ยมันจะมี ฮอร์โมนอยู่ ที่สำที่น่าสนใจนะครับในการควบคุมในน้ำตาลในเลือดเนี่ย มีคือ จะพูดไงดีล่ะ คือมีอยู่หลายตัวนะครับผม แต่สำหรับที่เกี่ยวกับ DPP โฟร์ inhibitor เนี่ยมี สอง ตัวนะครับผมก็คือ จี ไอ พี นะครับนะครับเนี่ยชื่อเต็มไปดูเองนะครับ แล้วก็ จี แอล พี วัน นะครับ จี แอล พี หนึ่ง เนี่ยนะครับผม สำคัญยังไง นะครับผมไอ้ จี แอล พี วัน นะครับแล้วกับ จี ไอ พี เนี่ยนะครับผม คือมันเป็นฮอร์โมนที่หลั่งนะครับ เพื่อ นะครับกระตุ้นการหลั่งอินซูลิน แล้วก็ยับยั้งการหลั่งกลูคากอนอ่านะครับ คือพูดง่ายคือคือนึกสภาพว่าเวลาเรากินข้าวเข้าไปเนี่ยนะครับ หรือกินอาหารก็ได้นะครับ น้ำตาลในเลือดก็จะสูงใช่ไหมครับผมไอฮอร์โมนตัวเนี้ยนะครับผม จี ไอ พี กับ จี แอล พี วัน เนี่ยนะครับ ก็จะไปควบคุมนะครับ ผมทำให้น้ำตาลมันลดลงนะครับผมเนาะแล้วก็ยับยั้งการหลั่งกลูคากอนด้วย นะครับ ทีนี้เนี่ยไอฮอร์โมนสองตัวนี้เนี่ยมันจะถูกทำลายด้วยเอนไซม์ที่ชื่อว่า DPP โฟร์ นะครับพูดง่ายก็คือถ้าฮอร์โมนตรงนี้ถูกทำลาย นะครับใครจำได้ไหมจำได้เมื่อกี้ได้ใช่ไหมครับไอฮอร์โมนสองตัวนี้นะครับมันทำให้น้ำตาลในเลือดที่สูงสูงหลังกินข้าวเนี่ยนะครับมันลงมาต่ำนะครับ ถ้าฮอร์โมนมันโดนทำลายนะครับ น้ำตาลในเลือดก็ใช่ไหมครับก็จะสูงไง นะครับผม เนาะทีนี้มันเขาก็เลยคิดกันนะครับว่าเอ๊ะในเมื่อไอ้ฮอร์เอ้ไม่ใช่ครับไอ้เอนไซม์ DPP โฟร์ เนี่ยมันทำลายฮอร์โมนสองตัวนี้นะครับเขาเลยคิดยาที่ไปทำลายเอนไซม์ตรงนี้นะครับก็ชื่อ DPP โฟร์ inhibitor นั่นเองนะครับเนาะ งงไหมว่าคือถ้าพูดกลางอากาศนี้ ถ้าใครงงนี่ลองกอคลิปกลับไป ฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าผมพูดแล้วงงเองก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ รบกวนว่าลองไปไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ แต่เอาเป็นว่านะครับ สรุปง่ายๆนะครับก็คือ DPP โฟร์ inhibitor เนี่ยนะครับ มันทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำได้นะครับ เพราะว่ามันไปยับยั้งการสร้าง <coughs> เอนไซม์ DPP โฟร์ นะครับผมตามชื่อมัน นะครับผม โอเคจำแค่นี้พอเลยก็ได้นะครับ อ่ะหัวข้อต่อมานะครับผมเขาก็บอกว่า เอ่อ การ การใช้ยาตัวนี้ร่วมกับ ยาตัวอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่มีข้อมูลอะไรที่ชัดเจนมากครับ เช่นนะที่ไม่ที่บอกว่าไม่ชัดเจน เช่นอะไรบ้างครับ Few long term study นะครับ คืออย่างนี้ครับน้องครับ ยัง paper ที่บอกว่าใช้ยาแล้ว ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกัน paper นะครับ หรือ evidence ที่บอกว่าใช้ยา DPP โฟร์ inhibitor เนี่ย แล้วระยะยาวมัน มีผลเป็นยังไงเนี่ย ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับเนาะ ผลในระยะยาวที่สนใจก็เช่นอะไรบ้างครับ ก็อย่างเช่นเนี่ยครับ efficacy ใช่ไหมครับผมประสิทธิภาพ นะครับ outcome นะครับ ผลลัพธ์ที่น่าสนใจก็อย่างเช่นการเกิดเรื่องของโรค cardiovascular ทั้งหลายใช่ไหมครับ mortality ก็อัตราตาย นะครับผม safety นี่ก็สำคัญนะครับ เรื่องอะไรครับ เรื่องความปลอดภัยในการใช้ยานะครับ study ยังไม่ค่อยเยอะนะครับผม แหมฟังแล้วก็ ในฐานะ ถ้าผมเป็นคนไข้ผมก็ฟังแล้วไม่ค่อยดีนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าอะไรล่ะ ยาก็แพงแพงนะครับเนาะ แต่ข้อมูลเรื่องความปลอดภัยเรื่องผลลัพธ์อะไรยังมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ฟังแล้วก็ไม่ค่อยละลื่นหูเท่าไหร่ว่าง่ายๆนะครับไม่เป็นไร นะครับ ข้ามไปเลยนะครับ อันนี้เหมือนบ่นเลยเนาะ แล้วก็อันต่อมานะครับก็คือมันเราจะไม่ใช้เป็นยาตัวแรก นะครับ ผมยาตัวแรกใช้ยังไง ไปดูคลิปที่แล้วเลยนะครับ อธิบายไว้แล้ว โอเคเนาะ ต้องอธิบายซ้ำไหมเนี่ย เอาเอาเอาหน่อยก็ได้ครับ นะครับ ก็โทษนะครับอ่ะนี่นะครับคราวที่แล้วไม่ได้อธิบายตารางเอ้คราวที่แล้วพูดแต่ตารางเนาะไม่ได้อธิบายอันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพูดไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เขาบอกว่าการเริ่มต้นการรักษาเนี่ยนะครับ ก็ เราก็ดูอย่างน้อยๆก็สามปัจจัยดูว่าน้ำตาลในเลือดตอนแรกสูงไหมนะครับ คนไข้มีโรคแทรกซ้อนอะไรไหมนะครับ แล้วก็การทำงานของตับและไตเป็นยังไงนะครับ สำคัญเนาะเพราะว่าไตเนี่ยใช้ ต้องเราหมอต้องปรับยาตามไตนะครับ ยาก็ปรับ หลังจากให้ยาแล้วก็ปรับยาทุก หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์นะครับ ปรับตามระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ดี ดี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยนะครับ แต่นะครับแต่เนาะไอเวลาปรับยาเราดู ดี ที เอ็กซ์ ได้นะครับ แต่เป้าหมายระยะยาวจริงๆ คือ เอ วัน ซี เป็นหลัก นะครับ ยาที่ใช้ก็ให้เริ่มด้วยเมทฟอร์มินนะครับผม ถ้าคุมไม่ได้ก็เพิ่มยาชนิดที่สองเข้าไปนะครับ โดยที่ โทษครับ โดย พูดใหม่นะครับ ก็คือเมื่อเริ่มด้วยเมทฟอร์มินนะครับผม ถ้าคุมไม่ได้ เมื่อกี้ลิ้นพันกันโทษทีครับ เมื่อควบคุมไม่ได้ก็เพิ่มยาชนิดที่สองเข้าไปนะครับ การเพิ่มยาชนิดที่สองเนี่ยไม่ต้องรอให้ยาชนิดแรกนะครับ หรือเมทฟอร์มิน max dose หรือโดสสูงสุดก็ได้นะครับเนาะ ยาหลักที่ใช้ก็คือซัลโฟนิลยูเรียนะครับ glipizide นะครับผม แต่ว่าถ้าน้ำตาลในเลือดมันสูงมากๆ เช่นมากกว่า สองร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ยนะครับ อาจจะเริ่มยาทีเดียว สอง ชนิดไปพร้อมกันเลยนะครับดู flow ดีกว่านะครับเนาะ เปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตนะครับผมอันนี้ผมย้ำไปแล้วนะครับ ว่าหมอหลายคนดูถูกนะครับ แต่ผมมองว่าสำคัญนะครับ ความจริงทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะด้วยนะครับ เพราะถ้าคนไข้ไม่ต้องกินยาเลยเนี่ยหมอก็ไม่ต้องเหนื่อยคิดโดสใช่ไหมครับผมไม่ต้องมามอนิเตอร์เรื่อง side effect อะไรสบายจะตายนะครับผมแล้วก็อย่าไปตัดโอกาสเขานะครับ คนไข้บางคนคนโทษครับคนไข้เบาหวานร้อยคนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องกินยาทั้งร้อยคนซะเมื่อไหร่นะครับ บางคนเขาก็คุมของเขาได้ นะครับ อ่าก็ท่านหนึ่งถึงสามเดือนยังไม่ได้เป้าครับเราก็เริ่มยาใช่ไหมครับเริ่มด้วยเมทฟอร์มินนะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ ก็ถ้าไม่ได้เป้าอีกก็เพิ่มยาชนิดที่สองนะครับเขาแนะนำ sulfonylurea หรือ glipizide นะครับผม glibenclamide ก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมแต่อันนี้คลิปที่แล้วผมพูดไปแล้วนะครับว่าคนสูงอายุกับคนโรคไตไม่น่าใช้เท่าไหร่ นะครับเนาะก็อันนี้นะครับเห็นไหมมากกว่าสองร้อยยี่สิบนะครับ ยาที่เป็นทางเลือกก็หลายตัวเลย นะครับผม อันนี้ก็ชื่อยาวๆยากๆเนี่ยก็กลุ่มพวก glitazone ทั้งหลายนะครับแล้วก็ DPP โฟร์ ที่เรา พูดถึงเป็นเนื้อหาหลักในคลิปซีรีส์หรือคลิปชุดนี้นะครับ ถ้าเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับถ้ามากกว่าสามร้อยหรือ เอ วัน ซี มากกว่าสิบเอ็ดนะครับผมก็อาจจะเป็นเริ่มยา โทษครับอาจจะเริ่มมีการให้ยาร่วมกับอินซูลิน ไปเลยครับเป็น basal insulin รายละเอียดก็ตามนี้นะครับซึ่งอินซูลินไม่พูดนะครับผมเกินเนื้อหาในคลิปนะครับเนาะ โอเคนะครับกลับมาอันนี้ต่อ นะครับ สรุปนะครับก็ DPP โฟร์ เนี่ยไม่ใช่เป็นยาตัวแรก นะครับเนาะจบ อันต่อมานะครับ DPP โฟร์ inhibitor เนี่ยอาจจะเป็น monotherapy เป็นยาเดียวครับ คือให้ตัวเดียวให้ DPP โฟร์ inhibitor ตัวเดียวก็ได้นะครับในคนไข้ที่อะไรครับ ที่ใช้เมทฟอร์มินไม่ได้ นะครับ หรือใช้ยา ตัวอื่นไม่ได้ในที่นี้ก็คือเช่นใช้เมทฟอร์มินไม่ได้ใช้ glipizide ไม่ได้นะครับผมเนาะ เช่นเขาก็ยกตัวอย่างมาเช่น linagliptin เนี่ยนะครับผม ในคนไข้ที่เป็นโรคไตนะครับเพราะว่าถ้าจำคลิปที่แล้วได้นะครับ เมทฟอร์มินเนี่ยนะครับเวลาจะใช้ต้องระวังเรื่อง จี เอฟ อาร์ ถูกไหมครับจำไม่ได้ไม่มีปัญหาครับย้อนคลิปไปดูนะครับอธิบายไว้เนาะนะครับผมอธิบายไว้แล้วเนาะหรือคนไข้เช่น คนไข้ที่มีความเสี่ยงต่อ hypoglycemia นะครับผมเพราะว่าอะไรล่ะ glipizide พวกนี้มันก็มีความเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดน้ำตาลต่ำหรือ hypoglycemia ใช่ไหมครับ อ่ะต่อมานะครับผม สรุปอันต่อมานะครับ เขาบอกว่า DPP โฟร์ inhibitor นะครับให้เป็น add on ได้นะครับผมในคนไข้ที่คุมน้ำตาลไม่อยู่นะครับผมแต่ก็ต้องระวังนิดนึงไม่ใช่ระวังนะต้องบอกว่าต้องรู้ไว้เลยว่าก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรนะครับผม modest นะครับไม่ใช่ผ้าอนามัยนะครับผม modest แปลว่าเล็กน้อยครับคือมันมี มันลดน้ำตาลในเลือดได้เล็กน้อยครับแล้วก็แพงครับ expense แปลว่าแพง นะครับ อ่ะต่อมานะครับผม ทีนี้ใน กลุ่มยาตัวโทษครับในกลุ่ม พี DPP โฟร์ inhibitor เนี่ย มันก็จะมียาอยู่หลายตัวนะครับผม แต่เขาสรุปมาว่า ประสิทธิภาพ ความแรงของยาเนี่ยก็พอๆกันนะครับไม่ได้มีตัวไหนโดดเด่นกว่าตัวอื่นนะครับผม พอๆกันนะครับคืออะไรครับคือ modest ก็คือได้เล็กน้อยนะครับไม่ได้ดีเดย์พอๆกัน นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกเนี่ยก็ ในเมื่อประสิทธิภาพพอๆกันนะครับการเลือกก็จะดูที่คนไข้เป็นคนๆไป นะครับโอเคเนาะ ถ้าตัวอย่างคลาสสิกนะครับเหมือนอันเนี้ยนะครับเหมือนอันเนี้ยเนาะ ก็คือ linagliptin ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไฮไลท์เพิ่มก็ได้นะครับเอานิดหนึ่งอยู่ในว่าในนี้ตรงนี้นะครับ ก็ linagliptin ก็จะใช้ได้ในคนไข้ที่เป็นโรคไต นะครับผม โอเค ทีนี้นะครับ ตรงนี้ผมชอบนะครับ น่าสนใจมาก ต้องพูดอย่างเงี้ย เวลายามันออกใหม่ๆเนี่ย นะครับผม เวลาบริษัทยาเขาทำยามาเนี่ยเขาก็จะมี paper สนับสนุนยาของเขาใช่ไหมครับ ว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับ paper ที่แรกๆที่ออกมาพร้อมกับยามันขายเนี่ยเขาก็เรียกว่า อาจจะไม่ต้องขายก็ได้นะครับ อาจจะยังอยู่ในระยะทดลองก่อนก็ได้อะไรก็ช่างครับ เอาเป็นว่าระยะแรกๆครับ ที่ออกมาพร้อมยาเนี่ยนะครับผมเขาจะเรียกว่า preli preliminary claim นะครับผม ก็คือ เป็น paper ที่ออกมาช่วงแรกๆพร้อมยานะครับ เขาก็จะบอกว่า คือนึกสภาพไม่ใช่นึกสภาพ นึกว่าถ้าเป็นอะไรล่ะ ถ้าเราเป็นคนขายยาเงี้ยนะครับผมเราก็อยากจะ เราก็อยากจะโฆษณาแต่สิ่งดีๆใช่ไหมครับผมเขาก็บอกว่าเปตอนยาออกมาใหม่ๆเนี่ย paper ที่ออกมาใหม่ๆ พร้อมยาเนี่ยมันก็จะบอกว่ายาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับผมโอ้ลด cardiovascular อันนั้นอันนี้ได้ใช่ไหมครับผม แต่ปรากฏว่าพอยาออกมาได้สักพักหนึ่ง paper หลังๆที่ทำมาก็นะครับไฮไลท์แดงเนี่ย เขาก็ใช้บอกว่า not been borne out by the study to date คือ คือยังไงครับ ผมแปลง่ายๆแล้วกันนะ เดี๋ยวคือไม่อยากแปลตามตัวนะครับ เดี๋ยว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 จะยิ่งงงกันไปกันใหญ่ เอาง่ายก็คือว่าไอ้ที่เคลมว่ายามันดีอย่างนั้นดีอย่างเงี้ยนะครับผม เช่นลด cardiovascular disease ได้อย่างเงี้ยนะครับพอพอพอมา paper รุ่นหลังๆมาก็ก็ไม่ได้ดีอย่างที่ว่านี่หว่านะครับ อันนี้แปลแบบง่ายๆเลย นะครับผมเนาะ แต่มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะเขาก็บอกว่าคือถ้ามันไม่ลดนะอย่างน้อยมันก็ไม่เพิ่ม risk ของพวก atherosclerotic cardiovascular disease นะครับผมอ่ะก็ว่ากันไปนะครับผม แต่ต้องระวังครับนี่ตัวแดงๆนี่อีกตัวนึงนะครับ พบว่ายากลุ่ม พี พี โฟร์ โทษครับกลุ่ม DPP โฟร์ inhibitor เนี่ยนะครับผม เพิ่ม risk ของ heart failure ได้นะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับก็ นอกจากนี้ยังเพิ่ม risk ของเนี่ยครับ ยู อาร์ ไอ นะครับ upper respiratory tract infection นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ pancreatitis เข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น guideline ไทยเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมย้อนไปให้ดูนะครับ ในตารางเนาะนะครับเขาถึงห้ามใช้ในคนไข้ที่เป็นเรื่องตับอ่อนอักเสบ นะครับ โอเค เนาะ ก็จบเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ดูคลิปสั้นๆ ก็จะได้ดูกันสบายๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมสวัสดีครับ